สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะทุกคนมาทำยำไข่ต้มกินกันค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตื่นแต่เช้าทำกับข้าวเหมือนเดิม อ่า สืบเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ ผัดหนำเลียบนะคะ มันเหลือ ก็เลยโอเคเดี๋ยว ทำยำไข่ต้มด้วยดีกว่านะคะ เด็กๆจะได้กินไข่ต้มด้วยนะคะ โอเคเราก็จะไปหั่นพวกผักชีหอมแดงนะคะ พริกแล้วก็มะนาวนะคะ เตรียมไว้เลย เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำยำนะคะ น้ำยำก็จะใส่น้ำเชื่อมน้ำตาล แล้วก็ใส่พริกนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ แค่นี้เลย ปรุงง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะ จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ แบบนานๆทำกินครั้งหนึ่งมันก็โอเคนะ ที่จริงถ้าจะใส่หมูสับด้วยนะคะ ก็คือน่าจะ work มาก แต่ว่า อ่า ผัดหมูสับหนำเลียบมันก็มีหมูสับอยู่แล้ว โอเค ก็เลยทำแค่ไข่ต้มก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำไข่ต้มหอมแดงแบบเยอะๆเลย จะได้หายใจโล่งๆกันนะ